เธอเคยเป็นบ้างไหมที่ฉันเป็น เมื่อเห็นใครบางคนแล้วใจ โดยไม่คิดนานให้ใกล้ๆในทันใด Shake my body move your baby อีกสักที อีกสักวัน Impatient Shoot your heart are you ready?
เพราะพี่จะไม่สัมภาษณ์ผม
สัมภาษณ์ไง สัมภาษณ์แต่ว่าไม่มีใครอยู่ข้างใน
สวัสดีครับผมบี้ KPN ครับที่มีข่าวว่ากวางเนี่ยกวางเดอะสตาร์นะครับจะคอยเชียร์บี้ตอนที่บี้ประกวด KPN ครับและมีข่าวว่าเป็นกิ๊กกันด้วย ก็ไม่จริงนะครับแต่ว่ากวางให้กำลังใจกวาง
แล้วตอนนี้แบบว่าได้มีติดต่อไหมว่า
อ๋อตอนนี้ไม่ติดต่อหรือเปล่าตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่อ ครับผมก็เพิ่งรู้อีกทีคือตอนเขาเข้าสตาร์ครับผม
แล้วแบบว่าถ้าไม่ได้กิ๊กกันแล้วทำไมแล้วกวางต้องมาแบบให้กำลังใจขนาดนี้
คือเราเคยประกวดรายการหนึ่งครับผม พอรายการนั้นนะครับเราสนิทกันมากแล้วซึ่งแม่ของแกก็สนิทกัน เขาก็คงคิดว่าเป็นกิ๊กกัน
แล้วตอนเนี้ยกวาง ไม่ได้แบบไปเชียร์
ผมก็ไม่ได้ไปเชียร์เพราะว่า แต่ว่าเวลาว่างๆเนี่ยผมจะไปดูรายการเพราะว่าในนั้นก็มีคนเก่งเยอะมากมายก็เชียร์กวางด้วย
ได้แบบว่าให้กำลังใจกวาง
ให้กำลังใจกวางครับก็ พี่กวางสู้ๆนะครับก็ให้กำลังใจครับเพราะว่าขอโทษจริงๆที่แบบ ไม่มีเวลาให้กับ ก็สู้นะครับเป็นกำลังใจให้
โอเค สงกรานต์นี้ช่วงสงกรานต์เนี่ยจะไปไหนไหมฮะ
สงกรานต์นี้ถ้าทำงานก็บอก
ใช่
แต่ถ้าสมมติไม่มีงานไม่มีงานจะไปไหนคิดแล้วว่าจะไปไหน
สงกรานต์ไปไต้หวัน
เออ
เอาไหมเอาไหมเท่ดี
ฉันอยากไป
ครับผม ครับผมสงกรานต์ปีนี้นะครับก็ผมหลายคนนะครับเพราะว่า ก็อยากไปเที่ยว แต่ว่าไม่แน่ใจน่าจะกลับไต้หวันนะครับเพราะว่าก็ ไต้หวันก็สนุก
โอเคแล้วบี้ชอบเคยเล่น
เสน่ห์
เน่ charisma
พี่เคยมีเสน่ห์ไหม
You got it, you got it, you got it.
อะไรฉันนะ
ไม่ใส่แว่นตาเดี๋ยวคนเราใส่แว่นตา No no no.
น้อง
น้องใส่คอนแทคนะ
เออน้องตาตีหรือว่า
เสน่ห์ของสงกรานต์ที่ได้ใต้
โดน
ปะแป้ง
น้ำเย็นๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
แปะแอบ
เล่นแป้งอะไร
แปะแก้มสาวอะไรก็ว่าไป
วัฒนธรรมไทยที่แบบไม่มี ที่ไทเปไม่มีอ่ะมีปะ
ใช่ใช่ใช่
พี่จะบอกว่ามีนะ
ไม่มีใครเล่นกัน
มันมีถนนวิ่งเล่น
อ่ะ
อยู่นี้
เดี๋ยวฉันพาไป โอเคนะพร้อมนะ5 4 3 2
ครับผมบี้คิดว่าเสน่ห์ของสงกรานต์ที่ไทยนะครับก็เป็นวัฒนธรรมของไทยที่ซึ่งแบบต่างประเทศมันจะไม่ค่อยมีนะครับอย่างเช่นเอาน้ำสาดอะไรเงี้ยถ้าอยู่ไต้หวันนะ โดนเขา ชกหน้าแน่เลยอะครับผมก็ ชอบมากชอบมากสงกรานต์ที่ไทยเพราะว่าได้แบบ สนุกกับเพื่อนๆแล้วก็ได้เล่นน้ำกับเพื่อนๆถือว่าแบบเป็นวันหนึ่งที่แบบสนุกและมีความสุขครับ
โอเคอีกอัน
Hey girl, Hey girl. ยังไม่ได้รู้จัก ยังไม่ได้สนิท แต่ชอบเข้าไปติดก็ไม่รู้เป็นอะไร เวลาไม่สำคัญ เงื่อนไขไม่ต้องมี มันเป็นอะไรที่ตรงชะตามาตรงใจ เธอเคยเป็นบ้างไหมที่ฉันเป็น เมื่อเห็นใครบางคนแล้วใจ